สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์สุอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำการส่งมอบรถคันนี้เลยนะคะ ให้กับลูกค้าออนไลน์นะคะ คุณพ่อละอองนั่นเองนะคะ คุณพ่อละอองอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ ซื้อรถกับเราคันนี้นะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ รับชมผ่านไลฟ์สดนะคะ ผ่าน เพจของเรานะคะ คันนี้นะคะเป็น โตโยต้า Revo นะคะ รุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณพ่อละออประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะทำสวนลำไยนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ ผ่อนค่างวดนะคะ ตลอดสัญญานะคะ อยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณพ่อละออเหลือเงินกลับไปทำทุนถึง สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะคะ คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ จัดสัญญากับทางธนาคารเกียรตินาคินนะคะ จัดง่ายอนุมัติไวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากออกรถแบบคุณพ่อละอองแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาสุได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 สอง สี่ สี่ สอง นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปส่งมอบรถกันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ